สาวๆอกหัก สามีแห่งชาติคนนี้ควงหวานใจเที่ยวพร้อมหน้าครอบครัว พ่อหนุ่มคลั่งรักทำสาวๆอกหัก สาวๆหลายคนต่างชื่นชอบและหลงรัก เจ้านายจินจิตวัฒนศิลป์ลูกชายเจเจตรินและปิ่นเกตมณี ถูกยกให้เป็นสามีแห่งชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มเจ้านาย ได้เปิดตัวแฟนสาวสุดที่รัก โดยผลัดกันถ่ายไปมาขณะไปเที่ยวกันที่อเมริกา งานนี้สาวๆที่ชื่นชอบ ต่างกดไลค์และยินดีทั้งน้ำตาเลยทีเดียว ล่าสุดเจ้านาย โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมโดยเป็นภาพที่มีแฟนสาวไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ พร้อมหน้าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเจ้านายเอง พร้อมระบุแคปชั่น อีอี งานนี้คนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแซวสนั่นไอจียกให้เป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักไปเลยจ้า
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere.